สวัสดีครับผมช่างหนึ่งครับจากตะวันโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เราก็มีภารกิจนะครับในการติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับระบบ off grid ไฮบริดนะครับขนาด สาม กิโลวัตต์นะครับหรือ สามพัน วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อ่าอันนี้เป็นบ้านออยู่ในทุ่งนานะครับอยู่ติดภูเขานะครับเพราะฉะนั้นไฟฟ้าไม่มีแน่นอนนะครับ ตอนนี้ทีมช่างติดตั้งในส่วนขององาน ติดตั้งในส่วนของโซล่าเซลล์เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของงานติดตั้งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับตอนนี้ก็ติดตั้งในส่วนของอระบบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับใช้งาน test ระบบเรียบร้อยนะครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับของบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านหนึ่งหลังนะครับอยู่กลางทุ่งนานะครับอยู่ติดชายเขานะครับ มีในส่วนของโซล่าปั๊มนะครับสำหรับใช้น้ำในบ้านนะครับแล้วก็สูบน้ำเติมลงสระนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ มีการขุดบ่อนะครับอันนี้น้ำเต็มแล้วนะครับ การขุดบ่อนะครับ ด้านหน้าบ้านจะเป็นทุ่งนานะครับ บรรยากาศนี่สุดยอดนะครับ เงียบสงบนะครับ อันนี้เป็นบ่อบาดาลนะครับ ก็สำหรับบ้านหลังนี้ครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็เหมือนบ้านหนึ่งหลังเลยนะครับมามีตู้เย็นทีวีพัดลมนะครับหม้อหุงข้าวนะครับเครื่องซักผ้านะครับ อุปกรณ์พัดลมต่างๆหลอดไฟแสงสว่างนะครับ เหมือนบ้านหนึ่งหลังนะครับที่อยู่ในบ้าน ในหมู่บ้านปกตินะครับเราไปดูในส่วนของตัวระบบนะครับของตัวเครื่องนะครับ นะครับอันนี้เดิมทีนะครับลูกค้าใช้เป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ นี่ก็ติดตั้งในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ทำเป็น tower นะครับให้ นะครับ สวยๆนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแบตเจลนะครับ ขนาดสองร้อยแอมป์นะครับสิบสองโวลต์สี่ลูกนะครับ เป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ทั้งหมดความจุอยู่ที่สี่ร้อยแอมป์นะครับที่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ทำเป็น tower ให้นะครับเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับ ผมใช้เป็น แอล วี Topsun นะครับ เป็นหน้าจอ ดิจิตอลนะครับหน้าจอสัมผัสนะครับ ติดตั้งแผงนะครับด้านบนหลังคานะครับจำนวนแปดแผงเนาะ อ่าอันนี้เป็นค่าพีนำพี nameplate ข้างเครื่องนะครับสามกิโลวัตต์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ เป็นหม้อแปลงเทอรอยนะครับเน้นทนนะครับ แล้วก็เป็นระบบไฮบริดนะครับ เขาสามารถผลิตไฟนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยไปจ่ายให้กับโหลดอุปกรณ์ในบ้านก่อนนะครับที่เหลือถึงจะเก็บลงแบตเตอรี่นะครับ ถ้าแผงผลิตไม่พอนะครับก็จะดึงจากแบตเตอรี่ขึ้นไปช่วยนะครับ ในตู้ควบคุมนะครับจะมีในส่วนของระบบ เอ ที เอส นะครับเอาไว้สำหรับสับในส่วนของ เครื่องปั่นไฟแล้วก็ไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับ เก็บงานนะครับเดินท่อร้อยสายให้เรียบร้อยนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับท่านไหนที่ มีบ้านสวนบ้านนาบ้านไร่นะครับที่ต้องการผลิตไฟใช้เองนะครับก็ลองติดต่อสอบถามกับร้านตะวันโซล่าเซลล์ของเราดูนะครับกับเบอร์โทรผมช่างหนึ่งครับศูนย์ เก้า หกนะครับ สอง หก ห้า สอง สี่ หก ห้านะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับ นี่ก็กำลังซักผ้าอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นสายกาวสายดินนะครับ ลงให้เรียบร้อยนะครับ ครับอุปกรณ์ในบ้านก็จะมี ตู้เย็นใบใหญ่นะครับ กระติกน้ำร้อนพัดลมนะครับ ทีวีเครื่องเสียงนะครับหม้อหุงข้าวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถใช้ ผลิตไฟใช้เองได้สบายๆนะครับ นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีแผนนะครับอยากผลิตไฟใช้เองแบบนี้นะครับอยู่ในไร่ในสวนนะครับ สามารถใช้ไฟได้ปกติเหมือนบ้านหนึ่งหลังทั่วไปนะครับก็สามารถติดต่อกับทีมงานตะวันโซล่าเซลล์ของเราได้เลยนะครับครับเบอร์โทรผมช่างหนึ่งครับศูนย์ เก้า หกนะครับ สอง หก ห้า สอง สี่ หก ห้านะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็ขอสวัสดีครับ